ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเอง เป็นไงบ้างเอ่ย1อาทิตย์เต็มๆเลยที่แทบจะไม่ได้ลงคลิป คือต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้เกมมันไม่มีอะไรอัปเดตที่มันน่าสนใจเลยอะทุกคนว่าเหมือนเราไหม แล้วก็แบบนั้นแหละอะ แต่ก็ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะโดยอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับและจี้ชิ้นนี้นะครับคือจี้ที่มีชื่อว่า การ์ดเชิญกับดักนะครับเป็นจี้ใหม่เลยเนาะโดยความสามารถนะครับก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คนะครับ 70%เนาะจ่าย 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานเนาะแล้วก็สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้าม 1 คนมาตกบนพื้นที่ของฉัน แล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 60%ที่จะติดตั้งกับดักสปริงไว้ตรงไหนก็ได้ คือความเห็นส่วนตัวจี้ชิ้นเนี้ยถ้าเขาเอาดูแผนที่ ตกปลาเข้ามาอย่างเงี้ย น่าสนใจ เพราะว่ามันเอากับดักสปริงไปวางไว้ตรงคุกหรือเกาะร้างได้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยก็ทอยทอยทอยไป พอทอยครบ3ครั้งตกเกาะร้าง ซึ่งมีกับดักสปริงวางอยู่มันก็จะเด้งไปยังเมืองของเรา แล้วเราก็จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ต่อถ้าเป็นตัวละครสายล้มละลาย ที่จัดโอลิมปิก อย่างเช่นวินเทอร์อนูบิสหรือแม้แต่ ตัวใหม่ที่จะเข้าคือเกรตาแต่พอเอา แผนที่โดนมาสเตอร์เข้ามา มันทำให้เราไม่สามารถวางอะไรก็ตามบน เกาะร้างได้ เพราะฉะนั้นจี้ชิ้นนี้ความน่าหามันเลยแบบลดน้อยลงแบบเยอะมากนะครับ แบบจากแบบเคยแบบ 80-90 ก็ลดลงมาเหลือแบบ 40 40 45 อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้เขาไม่ได้มาแค่จี้เดียวเนาะเขาเอาจี้บัตรเชิญอื่นๆมาให้หาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเชิญของราชาที่ถูกเนรเทศ บัตรเชิญของกระต่ายกระโดด บัตรเชิญดรอป บัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ บัตรเชิญปาร์ตี้วิญญาณ บัตรเชิญปาร์ตี้หมี บัตรเชิญปาร์ตี้อมรนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าบัตรเชิญปาร์ตี้อมรมันก็เก่าแล้วอะทำไมใช้เท่ากับของคนอื่นเลยอะทั้งที่บัตรเชิญปาร์ตี้วิญญาณอะมันให้เงินเยอะกว่าด้วยเวลาตกเมือง นั่นน่ะสิ อ่ะ วิธีการตามหานะครับ เราจะต้องรวบรวม สปริง Amazing เอ้ยกับดัก Amazing นะครับ S 4ชิ้นเนาะมาแลกเป็นจี้ที่เราอยากได้นะครับ ก็ใช้ 4 ชิ้นหมดเลยเนาะ โดยการตามหาสปริง Amazing นะครับ เราจะต้องรวบรวม ปากกาหมึกซึมนะครับ A บวก2ชิ้น และปากกาหมึกซึม A นะครับ3ชิ้นเนาะ ก็ A บวกใช้ 8 A ใช้ 12 เนาะมาแลก แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ก็สามารถแลกเป็นแสงเกียรติยศพิเศษได้นะครับชอบชิ้นไหนก็แลกชิ้นนั้น ถ้าเป็นสายล้ม ถ้าเน้นเล่น แผนที่โดนมาสเตอร์แนะนำกับดัก เอ้ยไม่ใช่กับดัก บัตรเชิญราชาที่อยู่ในประเทศเนาะ เพราะว่า มันจะทำให้เขาไม่กล้า warp เยอะเพราะว่าถ้า warp เยอะเขาก็จะไปตกคุกแบบ ไม่มีอะไรมากั้นแล้วในอนาคตอะทุกแผนที่มันจะเอาคุก เป็นคุกพิเศษคือคุกที่ไม่สามารถวางกับดักสปริงหรือวางหลุมดำได้เพราะฉะนั้นบัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศนี้ก็ยังอยู่ได้ยาวๆอยู่นะครับส่วน ถ้าเกิดว่าชอบ สายขังฟองก็บัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ก็โอเคเนาะก็แนะนำ2จี้นี้เนาะถ้าจะหานะครับเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบเท่ากันหมดเลยเนาะแล้วก็มี Limited Edition นะครับเปลี่ยนสีเนาะเติม35 บาทเปลี่ยนสีจริงๆกับดักสปริงก็คือน่ารักนะครับน่ารักแต่ว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะ ก็นะ แล้วก็มีรางวัลโบนัสนะครับถ้าเกิดว่ามีกับดักสปริงเนาะก็สามารถเลือกได้เป็นแสงเกียรติยศที่ดีที่สุดกับ500เพชรแต่บอกเลยว่าแสงเกียรติยศที่ดีที่สุดเป็นอะไรที่แบบว่า โหดมากแบบ ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยทุกคนมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเราพิมพ์ไปคำว่าดี ที่สุดแล้วกดค้นหาไปนี่นะครับความสามารถนี่ตามนี้เลย คือความว้าวของมันอะไอความสามารถบนมันคือว่าว้าวตรงอันล่างสุดคือเมื่อถึงพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ที่จะล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณแล้วสุ่มเก็บค่าผ่านทาง248คือแบบ เฮ้ยคือเกือบเท่ากับ แปลนไอ้นี่เลยนะแปลน เรืออวกาศเลยอะแล้วซึ่งแบบที่เสียเงินอะมันได้แค่แบบเท่าไหร่เอง25 30 35ใช่เปล่านี่ได้ถึง 60% แต่ก็คือมันกล้าเสี่ยงไหมอะ คือถ้าเกิดเสี่ยงแล้วมันออก อันอื่นอะอันนี้ก็คือซวยเลยนะเพราะว่าไอ้ ออฟเนี่ยมันเป็นออฟที่เสียเงินซื้อไงแต่ถ้าโชคดีได้ก็คือโชคดีไปส่วนตัดนางฟ้านะครับก็มีดอกอันให้เลือกเนาะคือ 85% ทำลายการ์ดนางฟ้าที่ใช้บนแลนด์มาร์คกับ 70% ที่ทำลายการ์ดนางฟ้าที่ใช้ในพื้นที่ของฉัน ต่างกันก็คือ 85 นี่คือต้องตกแลนด์มาร์กอย่างเดียวถึงจะตัดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 70 เนี่ยถ้าเมืองแบบเป็น3หลังหรือ1หลังที่คูณ80แล้วเขาไม่มีเงินจ่ายแล้วเขาใช้การ์ดนางฟ้าเนี่ยก็มีโอกาสโดนทำลายเนาะก็ลุ้นๆเอาแต่ของเราเราคิดว่าเราไม่ลุ้นดีกว่าเราไม่เสี่ยงเนาะ อ่ะ ไปดูที่อัตราการ drop กันดีกว่านะทุกคน อัตราการ drop นะครับเดาว่า 8,000 เพชรขั้นต่ำในการหาเนาะจริงด้วยนะครับประมาณ 8,000 เพชรเนาะก็อย่างที่เคยพูดทุกๆคลิปไปนะครับก็ถ้าเกิดว่าใคร ดวงดีก็ปิดน้อยกว่า 8,000 ดวงปกติ 8,000 แล้วก็ดวงแย่ 11,000 เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิด พวก ไอเนี่ยตัวสุ่มพรีเมียมก่อนดูดีกว่าว่าจะมีอะไรออกมาไหม ปากกาหมึกซิม A ออกมา1ชิ้นนะครับ แต่ถามว่าจะหาไหม ส่วนตัวก็คือไม่ได้อยากหาเพราะว่า1คือเราไม่รู้จะมาใช้กับตัวอะไรแล้วก็เรามีบัตรเชิญ ในประเทศที่เป็นเวอร์ชัน dark อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้หาเนาะสำหรับอีเวนต์นี้โอ้โหไม่ได้หาอีกแล้วอะเราก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะยังไง ก็จับมือ ข้ามพ้นอีเวนท์ที่น่าเบื่อนี้ไปด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเอาไว้เป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด